ครับแม่ดวงครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย FC ว่า มาตามอีแม่ดวงมือสุดท้ายเด้อมือเลขออก
อ่า อ่า
พอเพิ่นว่าอันคือฟันคักฟันเนี่ยคักแต่ตัวเดียวแข็งๆนะแท้อีแม่ได้ยินอีแม่เว้านะว่าอัน
เออ
มันมักแม่นสุดท้าย
แม่นอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ไข่บ่ได้ฝัน ไข่ไข่เราไอ
ใคร ใครครับ
อืมบ่ได้นอน
ไปนอนได้ติแม่
บ่ได้นอนมันเลยบ่ฝัน
เออ
ก็เลย
เนาะ
บ่ได้ฝัน
บ่ฝัน
เออ
ค่ะ
แต่ว่าก็ก็สิว่าให้แม่เว้าแม่ก็ย้ำตัวเก่าหมองไปพ้อกันเมื่อวานนี่ล่ะ
เด้อ
ค่ะ
รถน่ะขี่ไปไปดับถามหมูหนูเลย
แปลกเนาะ
อ่าบัดตอนแม่กลับมาบ่ดับจักเทีย
เอาก็จะเงินเถอะแม่
อีหลี
ป้าดจักใบเลยแม่น่ะ
ห้า
หาใบตัวเดียวเด้อ
ซื้อลอตเตอรี่
อ่า
สี่หาตัวเดียวเด้อพี่น้อง
นี่ล่ะ นี่มีเท่านี้ล่ะก็ย้ำเท่านี้ล่ะก็บ่ได้ฝัน
หลักฐาน ตัวได้กระซังเอาเบิดขอจะติดสี่หาลัง
แมน
ค่ะ
ว่าจะติดสีหาเอาเมื่อนี่มันมีหาใบ
สี่สี่หาเบิดอืม
เลขชุดสองสองชุดนี่เนี่ย
ฮัดเนาะมือว่านนี่คือข้อหมายแม่ขี่รถไปเห็นวะ
อ่า
แล้วไปดับอยู่หัน
อ่า
เมื่อรวยก็
บ่ฮู้จักว่ามาแตาใสได้หมู่ตัวแต่ว่าแม่นี่สิไปส่งเกือบอีไปรับอยู่หั่นล่ะอยู่สามแยกเนาะ
อืม
สามแยก
มาเลยเลยมาพ่อเฮ้ย
อ่า
ก็เอาแม่ดวงตัวผู้คนฝันแม่นว่าซั่นดอก แม่นอีหลีบ้านเนี่ย
อ่า
ได้อีหลีเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
งวด
ค่ะ
งวดวังหันงวดวังหันนี่มือเลขออกมีผู้มากกับสิบแม่แปดเจ็ดแปดเจ็ดอยู่แม่ถือทั้งล่างทั้งบนเนาะ
อืม
แต่ว่างวดนี้บ่มีผู้มากกับสิบแต่ว่าแม่เธอนี่มักตัวนี้มันเป็นเลขเล็กน้อย แม่เลยมักนี่ตัวนี้
อืมเล็กน้อยผู้ผีผู้เก่าน่ะ
อ่า
นะครับ
ก็ว่าเฮาก็จะเว้าไปเถอะอัน
เอออ่านั่นนะอ่ะเฮ็ดเสียง
เด็กน้อยเลิศ
อ่าเล็กน้อยเล็กน้อยอ่า
อาเด็กน้อย
อ่าเด็กน้อย
เอาเป็นหูกันเนาะ
ก็เออถ้ามันออกมาก็สิเว้าให้ฟังแหละแม่ค่ะมันแม่นความจริงก็สิเว้าที่ไปที่มาที่พาไปขอนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับครับอืมสาธุอีแม่เอ้ย
อ่า
ขอให้รวยยกช่องเด้อวันนี้เนาะ
ค่ะ
สาธุให้สมพรปากลูกเต้า
อืมเพราะว่าเทวดาสุขใสเด้
อ่า
เป็นหยังคือว่าเทวดาสุขใสพ่อเพิ่นให้เลขเข้าไปแล้วรถบ่ดับจักเที่ยนว่ะ
บ่ได้แล้วแล้วกลับมาไปส่งอันไปส่งเกือบนายเอเราก็กลับมาก็มาซื้อกับข้าวเฮียนแม่ยายงัดก็มาซื้อลอตเตอรี่นี่เราก็แม่ก็กลับมาหน้าเลยแหม่
อืม บ่มีดับ
บ่ได้ดับจักเทีย
ซ้ำว่าเทวดาสุขใสหาเฮาแม่ตุ้ยเอ้ยพวกนี้โอ้แล้วคนชิงลูก
เนาะ ค่ะ ยามแม่นเราบ่พ้อเนาะ รถ
เออ
ไอ้ FC อันมีโชคมีลาภนำในเด้อ
เลาดับ
ครับ
ปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนหล่อนก็ได้
อืม
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำแม่เนี่ย
ครับแม่ดวงเราก็
เว้าเรียงแม่นี่
เอ้า
บ่มีตัวอื่นมีตัวเดียว
เว้าฟังได้แม่คือได้ยินว่าอันพ่อเมาให้ตัวเดียวกัน
เออ น้องชายแม่อยู่ภูมิเดียวกัน ไปให้อั่นไปให้เลขแต่ว่าถ้าเราให้ยามเวลาเราเป็นจีเราแม่นแม่น
เราบอกตัวได้แล้วแม่
สามสี่หาแต่ว่าเราว่าสามสี่อย่าไปเอาเด้อเอาแต่สี่หาตัวเดียว
เอ๊ะบอกครับว่าเนี่ยนะพี่เมานะคนพิเศษเท่าไหร่เนาะ
เออ
สามสี่ห้าให้เอาแตะ
สี่หาตัวเดียว
เอาแตะสี่ห้า
เออสามสี่ไม่ต้องเอา
เออ
บอกคักบ่
คนพิ
ไปบอกผู้ใดก็ว่าคือกันมานะ
คนพิเศษ
เออเอาอยู่ภูมิเดียวกันได้ตัวเดียวกันแต่น้องก็ใบเนาะ
อืม พูดเดียวกันเลยอ่ะ เออ คือเป็นพุ่มจน
ธรรมดาแม่กับพ่อใหญ่เมาสิว่าได้เรียกตรงกันนะแกเด้
เจ้
เออ
นี่วันนี้แล้ววะเจ้
เออมีวันนี้ล่ะ
ถ้าไปน้ำหาเนอะไม่ตีเฮา
น้ำหา
เลาเลาไปไสมื้อนี้
เดี๋ยวไปน้ำหาน้ำเมา
เอานี่เลย
อันนั่งอยู่นอนหันบ่
เอออยู่น้ำปลาปานไหม
โอ๊ย
เดี๋ยวไปเอิ้นเอาอยู่
โอ๊ยมื้อนี้บ่ทันไปไสบ่
ได้ยินเสียงอื้อฮืออยู่หันไหม
เดี๋ยวลองไปเอิ้นเอาเนาะ
แต่เก่าเพิ่นสิย่างแต่ดึกนะเนาะ
เออ เออ
อืมเอาพี่น้องบอกงวดนี้เช้างวดใดเลขนี่
ไป อ่า
เออเอ้า
เออซื้อโลดอย่าว่าบ่ซื้อ
ผู้ใดซื้อให้รวยรวยเด้อมื้อนี้
อ่า สาธุให้
เออผู้ใดมีทุนก็นำย่างขี้ไล่อย่า
จ้ะ
เป็นบุญยังบุญยัง
หลุดร้อย
เนาะ
คุณแน่เด้อ
เอออย่าหลุดร้อย
อ่า
อืมสู้ได้สู้มีอย่างเดียวเออ
ไว้แต่ว่าอัน
แต่ว่าแม่ก็บอกว่าได้ว่าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
มีแต่ว่าได้แบบนี้มาแบบนี้มันเคยถือแบบนี้
ได้ตัวเดียวเท่านี้
ค่ะ
มันก็เคยอันถือเท่านี้กะจักสิวางไดนอนบ่มีตัวอื่นแม่
เออ ครับเด็กน้อยก็เคยมาบอกแบบนี้
อ่า
มันเคยถูกมาแล้วแบบนี้
เออ
เออนะเอาไม่ตุ้ยเบิ่งน้ำกันทายใส่กัน
ก็เลยมั่นใจ อา ๆ
อืม
อ่ะไม่ตุ้ยว่าเดี๋ยวมาเด้อครับต้องเขียนเอาเบิ่งน้ำกันนี่แหละเอาเด้อนะครับ คักแล้วงวนนี่เออแม่ดวง
ก็ว่าคักอยู่นั่นล่ะ
แม่ดวง
แต่ว่าจังจังใดเออ
เขาคือเขียนแม่ดวง
แม่ด้วงเดะ
เออ
เอาไปสร้างเถอะ
เอาเดี๋ยวเขียนแล้วพี่น้องแม่ดวงเด้อ
มันต้องเป็น มันต้องเป็นดวง
อืม
เออมันหลงแต่แม่ดวง
กล้องมันคือต่างกันแท้วะ
เออนะครับสี่ห้าหาสี่เด้อนะครับแม่ดวงเขาเนี่ย
อืม
นะครับน้ำเมา
คือเท่านั้น
น้ำเมาคนพิเศษเขาก็มาบอกตัวเดียวกัน
เออ
สามสี่ห้า
น้องก็ใบ
สามสี่ยาวเด้อเอาแต่สี่ห้าสั่นนะครับ
น้องก็ใบกันนี่ล่ะน้องไส้นี่ล่ะพ่อใหญ่เมาก็ได้
เป็น เป็นน้องไส้แม่ดวงเด้อนะครับ
อ่า
อืม
อยู่ภูมิเดียวกันค่ะสามารถสิได้ตัวเดียวกันค่ะแต่ว่าสันดอก
อืม
บ่มีจักเที่ยเด้เรียกพ่อกันกับพ่อใหญ่เมานี่
ครับมันจะพองวันนี้
เออเขาจะบอกงวดนี้
เอาบอกวันนี้เชียวงวันใดพี่น้องเอ้ย
เออภูมิ
คักแน่เดียว
ภูมิเฮาแต่ว่าคันมันบ่แม่นก็อันขอโทษขออภัย FC หลายเด้อเฮาก็บ่จักจักคนเนาะ
ครับผม ครับผมมีไปจากดอก
อ่า
มีแต่ว่ามักน้ำเสือโลด
เออ
บ่มักก็แล้วไป
แม่น
มักก็ซื้อว่ามักก็ผ่าน
คันบ่มัก เออ แม่น
จะว่าให้กัน
เออ
แต่ว่าไอ้เมียก็มีแต่น้ำใจสำหรับแบ่งปัน
เออเอาก็เป็น
ให้ถือ
อันนี้ว่าแตาว่าแตาฝันเด้
อืม
เว้าสู้ไปหมดเลยเด้บ่ได้
ๆบ่ย่านเคลื่อนเลยไง
บ่
ห่าลางคนย้านเคลื่อนเนาะยายดว้ง
โอ
นี่เรา
ยถือกอยู่ลงวัน13งวดต่อกันบ่ผิดจักงวดหกเดือนกว่านี่
อืม
เว้าจากเข้าโรงงานไปจนสุดโรงงาน กลับขึ้นมาเว้ามาอีกจนสุดหน้า
อา
เอ
โรงงาน
บ่เห็นมันเคลื่อนเดะ
อ
บ่
ล่ะ
เฮ้ยมันเคลื่อนได้ไหม
บ่
นี่แหละมักแตะคนจังซี่ล่ะ
ห่าลางคน เออ ห่าลางคนย้านเลขเคลื่อนบ่
เออบ่เคยเคลื่อน
จังซี่ล่ะ FC เพิ่นสิฮักสิแฮง
บอกย้านเคลื่อน
บ่ได้บ่บ่ได้ไปหาซิมว่าอันอย่าเว้าเด้อจังนั้นจังซี่บ่ได้ว่าเว้าเรื่องยายหลวงนี่ว่าแตาใด
เออ
ค่ะ
นี่ล่ะคนจังซี่เทวอันเทวดาฮัก
อ่า
FC ฮักเนาะ
จ้ะ
อ่า
ห่าลางคนบ่กล้าย้านเคลื่อน ย้านเคลื่อนเนาะ
อืม
บัดนี้เศร้าเป็นน้ำ FC เด้
อืม
FC บอกแม่ว่าถือป้าถือโดนปานนี้เจ้าคือบ่เลี้ยงเราอยากได้หยังเราอยากได้สุดนักเรียนแม่นบ่ล่ะ
โอ้เรื่องใช่
เออพอตาให้แล้วบ่มีจักแค่มิดอ้อยจ้อยอยู่
อืมเออ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เนาะนี่ล่ะ
อือ
FC ก็อย่าฝ่าวเด้อนะครับเฮากินจนอิ่มก่อนเฮาจะเขียวเพิ่นนะ
เออ
ค่ะ
ต้องบอก FC เด้อนะครับว่าอย่ามาอ่ะไอ้แม่คือบ่เลี้ยงเพิ่นแน่คือบ่เลี้ยงเพิ่นแน่สิอย่าว่าเด้อนะ
แม่นซุ่มตัวแทนเขาเจ้ามาอั่นเขาเจ้ามาส่งอวนส่งหยังเขาเจ้าก็ซื้อน้ำกันถือน้ำกันแซวซะงวดที่แม่เลี้ยงนั่นแม่ถือแปดร้อยแปดสิบเงินซื้อ
อืม อืม ก็ เออ ครับ เอาแม่ ที่ว่าสิบกว่างวดนี่แม่บ่ได้เลี้ยงง่ายแม่นบ่
บ่แล้วหกเดือนกว่าน่ะแล้วก็ยังว่าบ่เลี้ยงบัด
ต้องเลี้ยงนี่นี่เห็นว่าผู้เพิ่นเก่งๆ
พอแต่เลี้ยงแล้วไปเลยติบ่เห็น
บ่มีเลยบ่มาจักเสีย
ค่ะ เลยบ่ดีเนาะ
นั่นๆๆนั่นน่ะบ่ดีเนาะ
อ่า
บ่ดีล่ะเพิ่
เอออยากอยาก
เฮา
นบ่มา
ได้ชุดนักเรียน
อืม
ให้เฮาอยากได้เฮาเอาน้ำเพิ่นไปเรื่อยๆก่อนเฮาอิ่มเฮาเตรียมเฮาก็ต้องให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอก
แมน อืม
เพิ่นก็ท่าได้อยู่ดอก
นี่ล่ะแม่แม่ก็คิดนะมันความคนเว้าแม่นบ่ล่ะ
อืม
คนก็ว่า โอ้ยโดนคักปานนี้มันหกเดือนกว่าแล้วเจ้าเป็นหยังคือบ่เลี้ยง
ให้เพิ่น
เจ้าเป็นหยังคือบ่หยังบัดเลี้ยงแล้วบ่มีจักเที่ย
เป็นไดบัดนี้ได้เงินอีกบ่เพิ่นว่า
บ่
ซั่นแล้วอย่าไปหาเขียวเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
เลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้วเพิ่นบ่มาอีก
เออ
คือกันครับ FC ละบางทีก็บอกแม่ไผเลี้ยงแม่ไผเลี้ยงก็ก็ย้อนแบบนี้แหละเฮาถึงบ่อยากให้เลี้ยงไว้
บ่ เอออย่าอย่าเฝ้าคันสิเอาน้ำเพิ่นเอาไปโลดคัน
อืม
เออ
เป็นลัทธิของแม่
เออๆ
แม่ก็เขาตะเริ่มมาวางปีของหันกับปีนี้น่ะ เริ่มขอทยอยมานี่แหม
กำลังมานั่นบ่แม่
อ่ะ
เอาสิได้มาซอย
นี่มันสามงวดนี้เด้นี่ต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยงวดนี้ท่านออกลืม
สองงวดเนาะ
เออๆสามวันนี้ละสามวันนี้ละ
สามงวดนี้เออ
อ่า
เออ
สามเว้าเว้าไปแล้วสามมันจะมาสามอีหลี
เออตามตาม เออ ตามบอก
ครับให้
สามงวดนี้น่ะ
ก็ให้
อืม
FC ด้วยยกช่องเด้อนะครับสำหรับแม่ดวงวันนี้
สา
ค่ะ
ให้หมอรวยได้มาเป็นสะพานบุญเนาะ
ธุสมพรปากนะอ่า
ค่ะ
เอาลูกเต้า
แม่ดวงก็
แม่
กับมา
ลำบากอยู่เนาะ
เธอแห่งอยากให้เพิ่นถือคักคือหยังนี่
อ่า
ค่ะ
หมอรวยก็มาขอเป็นลูกเป็นหลานมา
อืม
ซอยอีแม่ดวงแล้วเนาะเจ้าพุ่มเจ้าที่เทวดาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เออ
อ่ามื้อนี้หมอรวยก็ก็สิมาเป็นเพิ่นหยังสะพานบุญให้
อืม
พานบุญค่ะ
มาเป็นลูกเป็นหลานสิมา
ส
ค่ะ
หาเงินซอยแม่ดวง
าธุเออ
ค่ะ
เอาความฝันของแม่ดวงเทวดาสิมาบอกนี่ล่ะ
ให้
อ่า
สิเป็นตัวแทนซอยเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เนาะ
เออ
ก็ถือว่าบอกไว้แล้วเนาะก็
ค่ะ
เออ
สิได้โชคมานกัน
สิให้แม่ดวงได้สำบายคือแม่ไพแหน่แม่ไพเพิ่น
เออ
โอ๊ย เพิ่นหมานคัก
เออเออ
เด้ เราถือกน้ำบ่คือแม่นแต่อัน
ค่ะ
ถือก็
FC ถือก
FC นี่แหล้วเอามาให้
เด้โอ
ถือเขาก็ให้ใส่
เลาก็ซื้อ 10 บาท
้
20 บาทนั่นล่ะเลาบ่
เออ
อืม
มีทุนยายไพ
เออ
เอาไปตุ้ยโชว์
แม่ดวงมีแม่ดวงมีทุน
ครับ
จ้า ให้แม่ดวงได้คือยายไพ
เด้รอบนี้เนาะ
เออเป็น
เด้อ FC เอ้ย
อืมสาธุสมพร
ให้
เออ
ปาก
เลขเข้าแม่นๆค่ะ
หน่วยหลายเขาก็ซอยกันเพิ่นซื้อหลายเขาก็ซอยเขาเพราะว่าเพิ่นก็หนีหลายกัน
อ่า อ่า
แม่ดวงเพิ่นก็
ลองเมืองละ
เออ
แม่ดวงเพิ่นก็ลำบากเนาะ หาของไป
อืม
อืม
ขาย
ทั้งอันน้องเนาะพิการเนาะเลี้ยงคนพิการสองทั้งน้อง
เนาะเนาะอยู่
เออ
ทั้งผัวเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอา
อ่า
เป็นตาเหลือโตนอยู่ FC ก็
เอาคน
เออ
สิเหลือโตนอยู่ค่ะ
พิการสองคนเด้อพี่น้อง
อืม
เอานะครับ
เลี้ยงพิการสองคนแล้ว
ค่ะ
งวดนี้มากระซิบบอกอีกแล้วเด้อนะครับสี่ห้าห้าสี่
ค่ะ
ตัวเดียวเน้นๆคือสี่ห้าเนาะ
ค่ะ
อืม
ส่วนเมาคนพิเศษก็มาบอกตัวเดียวกันสามสี่ห้าให้เอาแต่สี่ห้าเด้อสัตว์เพิ่นบอกนะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าให้เน้นสี่หาตัวเดียวสามสี่บ่ต้องเอาเพิ่นวาจั่งซี้อะเพิ่นยายเมา
เอา เอารวยยกช่องพี่น้องวันนี้
อืม
เออ สาธุ
เอาขอบคุณแม่ดวงหลายครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ